ผมต้องบอกว่าสุดคุ้มไปเลยเพียง 29,900 บาททำไมผมถึงต้องบอกว่าสุดคุ้มครับเนื่องจากว่ารถคันนี้เป็นรถทะเบียนแท้โอนขนส่งได้ เพื่อนๆครับสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับที่นี่ร้าน Wut Nonburi ครับบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์แนววินเทจและโบราณทุกรุ่นครับวันนี้อันดับแรกเลยนะฮะผมต้องบอกว่าสุดคุ้มไปเลยเพียง 29,900 บาททำไมผมถึงต้องบอกว่าสุดคุ้มครับเนื่องจากว่ารถคันนี้เป็นรถทะเบียนแท้โอนขนส่งได้และที่สำคัญเลยทางร้านฟิตเครื่องใหม่เต็มระบบยัง run-in อยู่เลยครับเพื่อนๆครับเอกสารครบครับเพื่อนๆทะเบียนโอนครับอ่ะยินดีต้อนรับนะฮะคันนี้เป็นเจ้า Yamaha DT100 รหัส 1XO นะครับเครื่องยนต์ฟิตเปรี้ยครับเพื่อนๆครับลูกก้านแหวนทำใหม่หมดครับมาลอง นี่ดูเดินเบาเครื่องยนต์ นะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์2จังหวะครับเพื่อนๆครับ100 ซีซีครับระบายความร้อนด้วยอากาศระบบ 2T ใช้งานได้ตามที่ผมแจ้งเลยคันนี้ผมฟิตเครื่องมาใหม่ยัง run-in อยู่เลยยังไม่ได้ขับใช้งานเลยนะเพื่อนๆนะเนี่ยดูเสียงเครื่องยนต์เงียบกริบครับลูกก้านแหวนจัดให้เต็มระบบระบบไฟคันนี้เป็น CDI แล้ว บิดติดมือมากนี่ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆครับ หารถเอาไว้ขับเล่นหน้าหนาวนี้อยู่คันนี้ไม่ผิดหวังระบบไฟติดครบนะครับ สไลด์มาดูเลยครับถังก็มีตำหนิบ้างนะเพื่อนๆนะเนี่ยตามรอยอย่างเงี้ย นิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเพื่อนๆครับ ด้วยราคาและสภาพรถและเครื่องยนต์ไม่แพงฟังเสียงท่ออีกทีนะ โอ้โห กระแทกกระทันแน่นอนครับเพื่อนๆครับในคลาส100 ซีซีและเสียงแบบนี้เนี่ยผมบอกให้เลยว่าวิ่งกระจายเอกสารครบครับทะเบียนแท้โอนขนส่งได้ละเลขโครงและเลขเครื่องตรงตามเล่มครับเพื่อนๆครับร้าน Wut Nonburi จัดให้ในราคาสุดคุ้มไปเลยเพียง 29,900 บาทถ้วนเท่านั้นครับราคานี้ไม่รวมจัดส่งครับเพื่อนๆครับ
Wow.
สำหรับเพื่อนๆที่อยากเข้ามาดูรถนะครับร้านผมตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับหลังแมคโครนครอินทร์เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ว่าอยู่ตรงไหนนะฮะและเบอร์ติดต่อพร้อม ID ไลน์วุฒิด้านล่างนี้ครับเพื่อนๆครับ 092-261-3231 ครับที่นี่ร้าน Wut Nonburi ครับ ยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ